มามามาชนเร็วชนชนเอ้ย เอ้ย <laughs> ลองไปถามเบิ่ง
ชายสามแม่น่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอเคครับลาไปก่อนคลิปนี้สวัสดีครับ มาครับ มารีวิว แซ่บบ่ เมื่อนั้นมากินชาเขียวมื่อนี้กิน น้ำสตรอเบอรี่ ใช้ได้ครับ อร่อยหวาน หวานเหมือนสตรอเบอรี่บ้านเราเลย บอกว่านี่เจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้าน ครับครับ มาอีกแล้วพี่น้อง
ว่าแก้เลย
หลังจากเตะตะกร้อมาบอกว่าอยากกินชาเขียวอีกแล้ว มากินชาเขียวชาเขียว ร้านเก่าพี่น้องร้านเก่า อยู่แถวตลาดเทียร่านะครับ นี่เมนูเพื่อน หลายอย่างเลยนะครับ ชอบอย่างเนี้ยพาเบิ่ง กาแฟกาแฟ น่าจะเป็นกาแฟ ใครอ่านออกภาษายู เพิ่นกำลังเห็ดให้อยู่ สั่งชาเขียวอยู่มั้ยเนี่ย เออว่าเราเขียวเนาะ
ผมเอา โกโก้
โกโก้นะครับผม โกโก้ ผมเอายังว่ากิน นี่ผมเอาตัวนี้นี่
โอ้อันนี้ก็โอ้อันนี้ก็เป็นเสีย
อันเดียวกันเนอะ
คนละอันนี่นี่
เอาบ่ โอ้พี่บ่แท่นพี่บ่
มีอยู่คำสิ
อะไรเนี่ยบอก
ให้ไปเอาอย่างไรแล้วอันนี้
น้ำเปรี้ยวบ่นะ
เออวันนั้นเล่น เมีย
เมื่อกี้เราสั่งอ่ะ กันเลยไอ้
ฮะ
กันเลย อันนี้ต้องเมื่อกี้ผมสั่งอันนี้ป่ะ
นี่พี่สั่งอันนี้
ไม่น่าจะสั่งอันนี้นะ
แซ่บคือเก่า
ลองจะลองดูสลับกันไป
สามแก้วร้อยสามแก้วร้อย รอให้ผู้สาว
แก้ว105 บาท
35บ่ ตอนนั้นมันคือรถให้อยู่วะ รถแก้วน้อยบ่ตอนนั้น
ต้นในผมใจเราลอยเศร้าอยู่
บ่
ข้าวตัวแมน
ผมเรื่องที่พ่อจะฟ้องร้านเองเนาะ
ถ้าบ้านเฮากับได้อเมซอนสามแก้ว อเมซอน 3แก้ว
อเมซอน
แก้วละ
ห้าเลยว่ะ
60นะเจ้า60 70บุละประมาณ
อเมซอนเมียต้องกินไม่65 55
ก็ได้มันเย็น
เย็นอยู่นี่เย็นอยู่ ว่าเบิ่งรถนำนะ เย็นอยู่ เดี๋ยวมึงรถนำนะจังไหนเอาจะ จังไหนเอาจะซื้อขึ้นหลังรถพี่ประตูหลังจุบเลย นะครับร้านน้ำพี่น้องเอา นี่คือห้างนะครับเป็นห้าง เป็นตลาดเทียร่าก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่ครับตรงไปนี่แหละครับโอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ